ว่าเฮ้ยเดี๋ยวดิ เงินของเราไปไหน
หนุ่มกะลาเปิดใจปมฟ้องถูกยักยอกเงิน หกสิบหก ล้าน ถูกทิ้งหนี้ไว้ให้ ยี่สิบ ล้าน ยันไม่ได้ต้องการให้ภรรยาฉิบหาย จากกรณีเพจทนายคลายทุกข์ของทนายเดชาได้เผยภาพคู่กับนักร้องดังหนุ่มกะลา ที่เข้ามาปรึกษาเรื่องการยื่นฟ้องคนใกล้ชิดจำนวน สอง คน ที่ยักยอกเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์ สามหกห้า รวมเป็นเงินกว่า หกสิบหกล้าน สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ซึ่งระบุว่ามีพยานหลักฐานชัดเจน และยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด โดยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทนายเดชาพร้อมกับหนุ่มกะลาได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในวันนี้ โดยทนายเดชาได้กล่าวว่า วันนี้มาเปิดใจเรื่องบริษัทที่หนุ่มเป็นหุ้นส่วน เนื่องจากเงินหายจากบัญชี เก้า ปีที่ผ่านมาจำนวนกว่า หกสิบหก ล้านบาทซึ่งตรวจสอบ statement ถึงรู้ว่ามีเงินหายไปจากบัญชีของบริษัท พอถามหนุ่มหนุ่มก็บอกว่าไม่ทราบ ถึงกับช็อก พอตรวจสอบแล้วก็เป็นความจริง เพราะ statement ยืนยันเงินเข้าบัญชีภรรยาหมด พอพบความผิดปกติของเรื่องเงินจึงไปเช็ค สุดท้ายเหลือเงินในบัญชี สองถึงสาม แสนบาท ก่อนรวบรวมหลักฐานฟ้องศาลแขวงสมุทรปราการ วันนี้ไม่ได้ต้องการจะเป็นข่าว แต่คู่กรณีกลับไปปล่อยข่าวทางโซเชียล จึงต้องออกมาชี้แจง ด้านหนุ่มกะลากล่าวว่า ผมไม่ได้อยากให้เป็นข่าวที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นข่าวเรื่องมือที่สาม ก็ออกมาให้ข่าวแค่ครั้งเดียว ที่ไม่ออกมาพูด เพราะกลัวกระทบถึงลูก หวั่นบานปลาย ครั้งนี้ก็ไม่คิดว่าจะพูด ที่ผ่านมาตนไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเงิน เพราะว่าเราเป็นสามีภรรยากัน ผมจ่ายค่าไฟเองยังไม่เป็น เพราะมีหน้าที่ออกไปหาเงิน เคยพูดกับจูนทำไมบ้านเราไม่มีเงินสิบล้านเสียที ทุกครั้งที่ไปแบงก์ผมเป็นกรรมการที่ต้องเป็นคนเซ็นเพื่อเบิกเงิน แต่ทำไมเงินออกไปทั้งๆที่ผมไม่ได้เซ็นเบิกอะไรเลย เริ่มสงสัยเรื่องเงินว่าหายไปไหน เพราะเงินที่ได้มามันไม่ตรงกับที่ใช้จ่าย ทุกอย่างกระจ่างที่ดู statement ตอนนี้ผมเป็นหนี้ ยี่สิบ ล้านทั้งหนี้บ้านหนี้รถหนี้คอนโด ทุกอย่างไม่เคยมีการดูแล มันเป็นหนี้เราหมดแล้ว พอเห็น statement ก็มาพบพี่เดชา พี่เดชาบอกว่าผมจะเอาเงิน หกสิบหก ล้านคืน ความจริงผมไม่ได้อยากคืน แต่อยากให้เขาชี้แจงว่าเงินหายไปไหนเท่านั้น ต่อให้ได้ร้อยล้านบาทก็ไม่เอาคืน ขอแค่จูนปิดหนี้ให้หน่อย แล้วขอเงินติดตัว ห้า ล้านบาท แล้วจบกันซึ่งช่วง สอง ปีที่ออกจากบ้าน ผมได้เงินเดือนแค่ สี่หมื่น แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเลย จึงอยากถามว่าเงินที่ผมหาได้ สอง ปีที่ผ่านมาไปไหน ไม่รวมย้อนหลังไปหลายปีก่อน รายได้ต่อปีประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านโดยประมาณ ขณะที่ยังคบกันอยู่ ไมค์ที่ผมใช้ร้องเพลง ผมก็ยังต้องเก็บเงินซื้อเอง ทั้งที่เงินอยู่ที่จูน พอเลิกกันไปก็เห็นเขาไปซื้อของแบรนด์เนม ก็ยังอึ้ง เข้าซื้อได้ขนาดนั้นเลยหรอ ทั้งที่เราลำบากอยู่ ด้านทนายเดชาระบุว่าเงินกว่า หกสิบ ล้านไม่ใช่สินสมรส แต่เป็นเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์ สามหกห้า จึงขอให้ทำความเข้าใจว่าไม่ใช่เงินของสามีภรรยา และมีหลักฐานชัดเจน ยืนยันว่าเอาผิดได้ เพราะมีเส้นทางการเงินว่าไปเข้าบัญชีเขา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ